เวลาโยม นั่งสมาธิแล้วมีอาการอย่างนี้อย่างนี้ดิฉันนั่งสมาธิได้ขั้นไหนคะ คนที่ตอบมาก็จะต้อง ตอบภายใต้9คำที่พระศาสดาบัญญัติ ได้ไหม แค่นี้เอง พูดตามพระศาสดา ภิกษุจักไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติใช่ไหม จักไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไว้แล้วใช่ไหม บัญญัติไว้9ชื่ออย่าเพิกถอนสินะและอย่าไปแต่งใหม่ ง่ายๆชัดๆชี้ให้โยมเห็น ในสิ่งที่ทำกันอยู่ณปัจจุบันนี้ <coughs> ใครผิดเปลี่ยนใหม่ซะไม่ต้องโต้แย้ง เพราะเท่ากับท่านกำลังโต้แย้งกับพระศาสดาท่านเองใช่ไหม ง่ายๆ พระเจ้าจึงตรัสไว้ มีพุทธวจนะว่า ให้เรียกร้องหาศาสดาโดยความเป็นมิตร อย่าเรียกร้องหาศาสดาโดยความเป็นศัตรูเลย เพราะอะไร บอกอานนท์ สาวกทั้งหลายเรียกร้องหาศาสดาเพื่อความเป็นศัตรูไม่เรียกร้องหาเพื่อความเป็นมิตรเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ในกรณีนี้ศาสดาผู้เอ็นดูแสวงหาประโยชน์เกื้อกูล อาศัยความเอ็นดูแล้วจึงแสดงธรรมแก่สาวกทั้งหลายว่า สิ่งนี้เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่พวกเธอทั้งหลายและสิ่งนี้ก็เป็นไปเพื่อความสุขแก่พวกเธอทั้งหลายดังนี้เป็นต้น สาวกเหล่านั้นของศาสดาไม่ฟังด้วยดี ไม่เงี่ยหูฟังไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง แต่แกล้งทำให้ผิดจากคำสั่งสอนของศาสดาไปเสียเห็นนะ อานนท์สาวกทั้งหลายอย่างนี้แลชื่อว่าผู้เรียกร้องหาศาสดาเพื่อความเป็นศัตรูไม่เรียกร้องหาเพื่อความเป็นมิตร ชัดเจนเยอะ พระเจ้าขอร้องให้เราทำตามพระองค์เถิด เพราะหนทางแห่งความไม่ตายนั้นพระศาสดารู้ดีที่สุด พระเจ้าบอกทั้งโลกนี้และโลกอื่นเนี่ย ตถาคตย่อมรู้ดีทั้งวัตตะวิวัตตะพระเจ้ารู้ดี ทั้งที่ที่มารไปไม่ถึงและมารไปไม่ถึง มารคือความตายไปถึงมารคือความตายไปไม่ถึงพระพุทธเจ้ารู้ นั้นถ้าต้องการอมตะธรรมคือความไม่ตายช่วยฟังพระศาสดา เราลองดูพระสูตรนี้ ทั้งโลกนี้และโลกอื่นตถาคตผู้ทราบดีอยู่ได้ประกาศไว้ชัดแจ้งแล้วทั้งที่ที่มารไปไม่ถึงและที่ที่มฤตยูไปไม่ถึงตถาคตผู้รู้ชัดเข้าใจชัดได้ประกาศไว้ชัดแจ้งแล้วเพราะความรู้โลกทั้งปวง ประตูนครแห่งความไม่ตายตถาคตเปิดโล่งไว้แล้วเพื่อสัตว์ทั้งหลายเข้าถึงถิ่นอันเกษมกระแสแห่งมารผู้มีบาปตถาคตปิดกั้นเสียแล้ว กำจัดเสียแล้วทำให้หมดพิษสงแล้วภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเป็นผู้มากมูลด้วยปราโมทย์ปรารถนาธรรมอันเกษมจากโยคะเถิด เห็นไหม ขอให้ช่วยปรารถนาธรรม อันปราศจากเครื่องร้อยรัด เกษมปราศจากโยคะเครื่องร้อยรัด ธรรมที่ปราศจากความยึดมั่นถือมั่น การที่เราเข้าไปยึดมั่นในรูป ก้อนกายเหล่านี้ เวทนาสุขทุกข์อุเบกขาสัญญาความจำได้หมายรู้สังขารความปรุงแต่งวิญญาณความรู้แจ้ง พุทธเจ้าเนี่ยบอกสอนบรรยายไว้หมดแล้ว ไม่ต้องไปหาคำของใครที่ดีกว่า เพียงแต่เข้ามาศึกษาคำพระศาสดา วันนี้ก็เพื่อชี้ให้เห็นว่า พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยเก่งที่สุดแล้วอาตมาก็ทำหนังสือมาให้ ว่าโยมต้องการคำพระศาสดาประเภทไหน ฆราวาสชั้นเลิศมีให้ ต้องการดูจิตมีให้อินทรียสังวรตามดูไม่ตามไป อย่าตามไปอย่ามีสัญโยคะอย่าให้จิตผูกติดกับอารมณ์ด้วยอำนาจแห่งความเพลินรับรู้อารมณ์แล้วรีบละรีบวางรีบปล่อยให้ไวที่สุด อยากเจริญอานาปานสติมีให้ ทั้งชีวิตของพระศาสดาตรัสไว้แค่เล่มนี้เล่มเดียว32พระสูตร เพราะนั้น โยมเจริญอานาปานสติอ่านแค่นี้อยากรู้ว่าพระเจ้าสอนอานาปานสติอย่างไรอ่านแค่นี้เห็นไหมอยู่ในมือของโยมแล้วอานาปานสติทั้งชีวิตของพระพุทธเจ้า ตรัสซ้ำกันสัก6พระสูตรไม่ซ้ำกัน26เหลือเฟือแล้วครบถ้วน อยากแก้กรรมรวมไว้ให้แก้กรรมโดยพระตถาคต วิธีแก้กรรมแก้ได้ไหม แก้ได้ไหม พระเจ้าบอกแก้ได้เห็นไหมโยมใส่หัวสองคนบอกแก้ไม่ได้แต่พระเจ้าบอกแก้ได้ อะไรเป็นวิธีแก้กรรม ไปนอนในโลงแก้ได้ไหม อ้าวโยมรู้ได้ไงแก้ไม่ได้ ก็เขาบอกได้ ใช่ไหม โยมก็ต้องถามเขามีคำพระศาสดารองรับไหมคะว่าภิกษุทั้งหลายจงไปนอนในโลงเถิด แล้วกรรมเธอจะหมดไปโอเคไปนอนในโลงกัน <laughs> เดี๋ยวอาตมาจะแนะนำให้ที่นี่เอาโลงมาตั้ง <laughs> หรือว่า ไป โอ้ทำจีปาฐานเนาะ สะเดาะเคราะห์ดูฤกษ์ดูยามปลุกเสกเลขยัน เอาน้ำลดตัวอะไรโอ้จีปาฐานสารพัดเลยแล้วแก้กรรมตกลงแก้ยังไงโยม แก้ยังไง โยมว่าไงนะแก้ยังไง เพิ่มพูนทำบุญกุศลให้มากขึ้นเหรอ อ๋อแล้วกุศลยังไงอ่ะต้องมาสงสัยต่อไหนบุญอะไรกุศลยังไง ใช่ไหม ขอคำชัดๆมีไหม ใครบอกวิธีแก้กรรมได้มั่งเนี่ย อะไรนะ แก้ไขการกระทำของเราแล้วแก้ยังไงอ่ะ ปัญหาคือแก้ยังไง เห็นไหมชาวพุทธที่น่ารักทุกคน ไม่รู้คำพระศาสดาสักนิดนึงเห็นนะ พระตถาคตบอกวิธีแก้กรรม บอกอริยอัตถังคิกมรรคนี้นั่นเองคือกัมมนิโรธคามินีปฏิปทา ปฏิปทาให้ถึงความสิ้นกรรม เห็นนะ กัมมะคือกรรม นิโรธคือดับ คามินิปฏิปทาปฏิปทาให้ถึง ความดับของกรรม อริยมรรคอริยอัตถังคิกมรรคอัตถังคืออัตถะแปดอริยะประเสริฐมรรคมีองค์ 8อันประเสริฐนี้นั่นเองเป็น กัมมนิโรธคามินีปฏิปทาข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม ได้แก่สิ่งเหล่านี้คืออะไรสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ และพูดย่อเหลือ3คืออะไร ตอบได้ไหม อะไรนะ พูดย่อเหลือ3คืออะไร มีใครทราบบ้าง มรรค 8ศีล ถูกต้องศีลสมาธิปัญญา สองข้อแรกคือปัญญาเห็นไหมมรรค 8เอาปัญญาขึ้นก่อน สามข้อกลางคือศีลสามข้อท้ายคือสมาธิ แต่พอพูดย่อเหลือสามจะเอาศีลขึ้นก่อนแล้วเอาสมาธิและเอาปัญญาแต่ถ้าพูดย่อเหลือสองคืออะไร พูดย่อเหลือสอง เชิญข้างหลัง โอ้เยี่ยมมากสมถะวิปัสสนาสาธุ เริ่มเจอชาวพุทธที่ รู้คำพระศาสดาแล้ว พอพูดย่อเหลือสองเอาสมาธิขึ้นก่อนแล้วตามด้วยปัญญาเห็นนะ เพราะฉะนั้นศีลหรือสมาธิหรือปัญญา อันไหนเริ่มก่อนก็ได้ พูดเต็มสูตรมรรค 8เอาปัญญาขึ้นก่อนพูดย่อเหลือ3เอาศีลขึ้นก่อนพูดย่อเหลือ2เอาสมาธิขึ้นก่อน เพราะอะไร ขณะที่โยมมีสมาธิต้องไปพูดถึงศีลไหมไม่ต้อง ขณะที่โยมนั่งรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกจิตโยมไม่คิดอกุศล กายวาจาโยมจะเป็นอกุศลได้ไหม ไม่ได้ศีลบริบูรณ์ไหม บริบูรณ์ ไม่ต้องพูดเรื่องศีลก็ได้ ศีลครบโดยอัตโนมัติขณะที่โยมทำสมาธิ นี่ให้เข้าใจความสัมพันธ์กัน ในคำสอนของพระศาสดา นี่วิธีแก้กรรม มักวิธีที่ง่ายแหละ ชอบไหมปฏิบัติลัดสั้นตรงเร็วแบบฟาสต์ฟู้ดกินอิ่มนอนหลับแต่มีประโยชน์ด้วยนะไม่ใช่ไม่มีประโยชน์ ใครทราบบ้างมีอะไรบ้างมักวิธีที่ง่าย อนาปาง่ายไหม ง่ายไหม พิจารณายังไงว่าดีไม่ดีง่ายไม่ง่าย เอาอะไรมาเป็น พระตถาคตบอกว่าตถาคตเองยังใช้เลย พระพุทธเจ้าเอง แล้วบอกอานิสงส์ไว้มากที่สุดเลย แล้วพระเจ้าพูดมากพูดเยอะพูดบ่อยอานาปานสติแสดงว่าพระตถาคตเนี่ยเน้นย้ำมาก พูดเยอะพูดบ่อย ต้องเห็นความสำคัญของสิ่งสิ่งนั้นมรรควิธีนั้น จัดว่าเป็นวิธีที่ อยู่ในกลุ่มมรรควิธีที่ง่ายด้วย มีอะไรอีกมรรควิธีที่ง่าย นั้นถ้าเราไม่ทราบเนี่ยเราจะไปปฏิบัติแบบคลำทางไปเรื่อยๆโยมไปวัดนี้เขาบอกโอ้ยวิธีอาจารย์ง่าย เขานี่ก็วัดนี้ก็บอกโอ้วิธีหลวงพ่อผมง่ายวัดนี้ก็บอกโอ้หลวงปู่ผม บอกวิธีลัดสั้นตรงเห็นนะ แต่โยมรู้ได้ยังไงว่าใครตรงจริงตามที่พระศาสดาบัญญัติ โยมเอาเล่มนี้ไปตรวจสอบ มรรควิธีง่ายอย่างอื่นพระเจ้าบอกว่าการพิจารณาผัสสะ แยกองค์ประกอบของผัสสะขณะที่ตากระทบรูปโยมต้องรู้ว่ามีรูปมีตามีวิญญาณทางตาขณะที่หูกระทบเสียงโยมต้องรู้ว่ามีเสียงมีหู มีวิญญาณทางหูองค์ประกอบของผัสสะมี3อย่างตลอดเวลา เวทนาอันเกิดจากสัมผัสเป็นเหตุ โยมจะต้องรู้ทัน บุคคลเมื่อผัสสะกระทบแล้วย่อมคิดย่อมนึกย่อมรู้สึกโยมต้องรู้ทันเอ้ยเราผัสสะกระทบปั๊บไปคิดแล้วไปนึกเรื่องอดีตแล้วไปรู้สึกพอใจไม่พอใจแล้วโยมต้องทิ้งอารมณ์นั้นให้ไวที่สุด ไวขนาดไหนพระตถาคตชม โยมว่าโยมต้องทิ้งความอารมณ์ให้เร็วเท่าไหร่ดี เร็วขนาดไหนดี ทราบไหม พระพุทธเจ้าบอกว่า กระพริบตาเดียว พระตถาคตบอกภิกษุทั้งหลายอารมณ์อันเป็นที่ชอบใจไม่เป็นที่ชอบใจ เป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจ อันบังเกิดขึ้นแล้วแก่ภิกษุนั้น ดับไปได้เร็วดุจการกระพริบตาของคนอุเบกขายังคงเหลืออยู่ นี้เรียกว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ โยมทิ้งอารมณ์ได้เร็วเท่าใดพระเจ้าบอกเยี่ยม เยี่ยมขนาดไหนกระพริบตาเดียวนี่เยี่ยม หรือเปรียบเหมือนบุรุษดีดนิ้วปั๊บ หรือเปรียบมันเหมือนหยดน้ำหยดในกระทะร้อนๆฟาบเดียวต้องหายไป นั้นเวลาโยมโกรธแล้วอย่าโกรธนาน ใช่ไหม ถ้าเพื่อนโยมโกรธโยมไม่หายโยมก็ไปดีดนิ้วอยู่ข้างๆช่วยดับหน่อยช่วยดับเดี๋ยวจะยิ่งโกรธต่อหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> หาว่าไปล้อเลียน <laughs> ทุกมาตรฐานมีอยู่ในพระศาสดาทั้งสิ้นเลยโยมเห็นไหม และเมื่อโยมปฏิบัติแล้วต้องการ ก้าวหน้าถึงความเป็นพระโสดาบันซึ่งทุกคนต้องพยายามทำให้ได้